ป้าเตอไผเด้อันนี้ จะเสืองามแท้เจแว่นตาหนึ่งอันนี้เปิดดู ป้าที่จ้ะเสือสตรอเบอรี่หนึ่งอันนี้เสือลำหมดเลย โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
ใจดีปะลุง
อีหลาสิไปไซก็มื้อนี่
ไปหน้าตัน
เพื่อนนะไปหน้ายาทันอีหลาสิไปเอาหยัง
เอา เอาหมากระทำ
ไปเอามากระทันมากระทันมากินสมมาดุ มาสู่ไม่อ้วนบ่ อ๋อไปย่างเพิ่นขึ้นไม่อ้วนไป ตามแม่นี่เด้อ
เดี๋ยวพี่
ใช่กี่มี
มานี่
บ่มี ไปย่าง ย่างได้ย่างได้เสือนั้นมันเป็นเสือเลยเนาะลมขี้ฝุ่นดินขี้ดินยังเต็มเบิดเด็กน้อยก็ได้ อ้วนอยู่เพื่อนอยู่บอกใช่รถไม่อ้วนนะ อ้วนไปป้าได้จักดุ มาเทือนน้องวัสนาแล้วห้องดูห้องดู ห้องดู ห้องกันดูเดี๋ยว ห้องมีอ้วน ห้องเก็บเจือ ฮะ ไม่อ้วน อยู่เพื่อนอยู่ว่าเหรอ มีคนมาหาเหรอ เนี่ยเสือลูกเจ้านะ มาสิอาบน้ำมาสิเปลี่ยนชุดให้กาแล่น้ำลังกี่นี่ บ่ได้เห็นกันจักมื้อนี่ บ่ เปลี่ยนดิ แม่ก็ต้มก็ต้มในติดป่าสบายดีเด้อ
มือผ่าพอ
บ่คอยไปฝากเพิ่น
จังว่าแพ้
เอาไปเอาของเพิ่นก็มีของฝากเลยเนาะเจ้ากะ แต่เจ้าอันจะเอาฝากฝากไป ใช่ คอยบอกให้เจอกันอยู่กลางทางก็บ่เจอแล้วพี่น้องให้คือข่อยมาเฮาเทือนเพิ่นพี่ดะเข้ามาในบ้านในนอกบ้านนอกเมืองอีกเลย
ทำเด็กโยก
บ่แม่น
ปัดที่ข่อยนะโทรให้ข่อยไปหามือขมือ เพิ่นมาทำนี่จม
เอาว่ามันเพราะว่าทางมันมอ
อันน้องวาสนาแบบน้ำด้วย
ทางมันมอเลยเนาะ อืม
วาสนาแบบนะ
อ้าแต่หนาวเลยเนาะอยู่ไผอะ
เปรี้ยว
ไปพายค่ะ
พี่อุ้มไป เมื่อเหือดมันเมื่อเหือดเลยคุณ
บ่ เอาวาสนาแล้วนั่นนี้เลยลูก ไปพาไปใช่นะพี่เลี้ยง อืมมาแล้ว
จ้าเอ
จ้าเอ
อาบน้ำพี่น้องเด้อเด้อ
แม่หัวเอ้ยแล้วว่าสนาตีน้องละถึงที่นอนน้องอ่ะ นางพัฒนา โอ้น้องวัสนาอาบน้ำแล้วแล้ว แต่งตัวสวยแล้ว
หนาวหนาวหนาวจ้ะ
ชวนน้องบ่ลูกชวนน้องไปลูกชวนน้องไปใส่ก็อันนี้ อ่ะเออเออเออน้องหนาวเลย
ก็ต้องนั่งเลย
ต้นน้องใช่
มึงเนี่ยเชื่อเอื้อยนะตุยตื่นเด้อ <laughs> ดิ่นกี่ดิจ้า
ให้มาส่งก่อน
ขี่รถไข่แล้วมา
ใช่ค่ะ
ผู้ขางเพื่อนผู้
เชื่องไว้ก่อน
เสียงไว้
เดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยว
เอ้ ย
อ่าใส่ก่อนใส่ชมก่อนมันหนาวลูกหลาน
อืมไง
งูวะลูก
นั่งบ่ได้
มาแค่อู
อู้ใครใครก็มักได้นะอู้ผู้ใหญ่
ต้องชื่ออันนั้นเนาะที่เป็นทักเอาได้ป้าจ้อย
อ้าวอะไร
นั่งบ่ได้ไอ้ไม่อ้วนที่จับขึ้น
อูไว้พาลูก
ให้
คาบลูกหล่ะคาบเอา คาบเอาขาคาบ
อูไว้พาได้
ข้าวอะไร
เอาขาเลยลูกขาหัน
ทักได้
เออ
โอ้ยจะเป็นชัว ลูกไผ่
ได้บ่
อย่าเหยียบอย่าหันหัวแตกอัน อืมอันนี้
คนขาสั่นเลย
โอ้ย ลูกไผ่เด้นี่ช่างบัวฉลาดแท้
บอกได้ไหมลูกบอกได้ไหม
ลูกไผ่ ลูกไผ่ ลูก เจ้าเป็นลูกไผ่
บอกไหม
ลูกไผ่ลูก
บอกไม่อ้วนได้ไหม
ลูกไผ่บอกนะ ลูกไผ่ ลูกบดแจงแม่เด้
เออ
ไม่ไป แต่ลูกไผ่อีกนี่ ฮะ
ว่าแจ้งๆลูกพ่อชิบอกเอ๊ะเอ๊ะ ดูไม่อ้วน
ลูกแม่อ้วน
เก่งเก่งเก่ง
ก็โง่ก็แม่ ลูกไผ่ลูกแม่อ้วน
ลูกไม่อ้วน พี่ในกว่า
นี่ดีกว่าใช่
ขาแล้ว ขาแล้วลูกละ
มิดนะกลัวสิ
อ่า ขาใส่รอด
แล้วแล้ว
อัศนาเอ้ยหนาวบ่เฮ้ย
จ้าลูกอะจ้า
ดูจ้า สบายดีเด้อสาวน้อย
จ้า อือ
วิแต่
อือหนาวอ่ะ
ใส่เสื้อสีบัวสีชมพูเรื่องอันนี้
<laughs> จนมากบ่ได้มีพูน
แต่สีเขียวเหรอ
เขียว เขียวอ่ะลูกเขียวอะไรไม่วัด
อ่า
มันไปจ้อย
เออเมื่อไรพอจะสิมานะ
ตุจ้า อ่ะตุจ้าลูกอ่ะ
ดูจ้า
ตุจ้า ให้แท้
อืมบ่แม่น้อง
หายยังเออเนี่ยเนี่ยน้องมาเบิ่งน้องเนี่ยลูก
เมืองไม่ปั่นใช่ไหม
มาแพงน้องเด้อ
อืมไม่อยากน้องฮะ
เมืองไม่ปั่น
จ้าอีเหรอ
บ่แรงนะว่าพอเฮาสิมาจ้ะบ่แรง
แรงบ่
แรงก็มาแล้วพอเฮาจ้ะ
บอกว่า
มาบ่กูคนแน่เนาะ
แม่มึงอ่ะ
อ่ามามาเบิดแล้ว
หนาวจ้ะ
ไอ้เด็กตายก็ไปห้องไปหน้าบ่เลยจังไง
ใช่อะนะ
อาทิตย์บ่ นี่
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวอยากได้เงินคุณแม่เราสิมาให้ที
นะ ขาไปแล้วดุขาไปแล้วคือเจ้าเฮ็ดเฮือนมา เออยังมายังมาโอนไปแบบนี้ เออชะเอาไปเลย เออใช่แล้วพี่วลีน้ำน้องพี่มา
หกแล้วนอนจ้ะอ่ะทุจ้าลูกหลานทุจ้า
โอ้ย มา ไปจ้า
ทุจ้างาม
ไปปีนให้เบิ่งนี่ความให้เบิ่งนี่ เฮ้ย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 ความให้เบิ่งนี่
ทุจ้างามลูกเด้อ
ความให้เบิ่งนี่ คนงามนี่ คนสวยนี่ เออเด้ เก่ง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 เอ้
เอาแกนออกลูกหละเอาแกนออก
ย แกนแล้ว เฮ้ย เอ้ย
เอาแกนออกไหม
เก่ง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 ไปใช่น่ะ เดี๋ยวจะไปหาสำรวจตู้ป้าเย็นประตูเย็นป้าจอยแล้ว
เปิด
ลงมาสินาให้ได้ ได้หมดแล้วว่าแขนเจ้านะ โอเค อ่ะว้าวลูกบนแล้ว
ได้ได้ยังน่ะ
ว้าวลูกว้าว บ่มี
ขนมอยู่นี่ขนมลูกหลานนี่ขนมนี่
พี่มันดินน้องพี่มาลูกมา เฮ้ย
นี่นี่ทำตามมันได้ไปไว้
เฮ้ยวัฒนาน้อย
นี่ ตัวนี้ ฮะเห็นอะไรเด้อันนี้ปะ
พี่จ้าเอาน้องกินดูปันน้องกินนะเดี๋ยวปันให้น้องกินนะ เฮ้ย น้องย่านเอื้อยจักผัวยองเลยน้องวัฒนาเนาะ
ให้ลอกอย่างดึงโนลาวไป
เนาะ
เด้งเงียบๆอยู่จักสิเฮ็ดอีหยังน่ะ
เนาะอันนี้นี่ ใส่หล่อมันจิคักแต่ประจอยมันจิกินลิ้นไปแท้
ไปอยู่ไปถอยดังเลย
อ่า เอานะ สนาน้อยเอ้า เก็บไหมลูกเก็บใส่เก็บใส่เจาะ
นี่มาลูกอะ
เก็บใส่
ยิ้มหน่อยกว่า หน้าบูดแท้ ฮะให้นั่งบ่นั่งเลยเด้งขึ้นรถ เด้งเงียบๆขึ้นรถ
เมื่อจังแวะโอบิวแวะน้องอยู่ดีบ่
โอ้อาดอาด
อ้าวนี่น้องเก่งแท้นางน้องดูนี่ลูกนางน้องนางเก็บใส่อี อีอ่า เก็บใส่
โอ้โอ้
นี่นี่น้องคงแข็งแรงบิว
โอ้ โอ้
กินข้าวแล้วบ่เฮ้ยมื้อนี้
กินแล้วจ้ะ
กินมื้อเทื่อไปจอย
สอง
ลงเทื่อตอนเช้ากับตอนแดงบ่
ส่วนมากนิ่นนมได้คนกินนมแล้วเออ
อืมหายนี่หาย
กินนมกับอิ่มแล้วเนาะ
เฮ้ย
กินตอนเช้ากับตอนแลงกินนะกะ
เฮ้ย
กล่อมนอนชึ่งซึ่งและกินอิ่ม
อ่า
กินอิ่มแล้วก็นั่งตาย่อนเนาะ มึงเอ้ยบิวนะ
เปิดก็เป็นอย่างที่งุ้มยิ้มอยู่น่ะ
ถ้าอีด่าอยากไปใช้คือเด้งแงบเด้งแงบอยู่มา
มึงให้มึงเนี่ย
อย่าไปได้ซะ
เด้งแงบเด้งแงบอยู่
อืมนี่นี่น้องอยากน้ำจัง หยอกน้องในลูกหยอกน้องใน
เฮ็ดยัง
ไป ไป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  แล้วจะได้เป็นป้าน้องเนี่ยค่ะน้องน้องไห้ตามดังไอ้บิวจะ
มึงเนี่ยบิวมึงไงจะอยากไปใช่เบิ่งอาแม่เห็นลงมาจ้ะ
แทงน้องหน่อย อ้าแต่หัวคอแข็งแหง
อืม อ่ะ อ่ะไป
อ่าอ่าฮิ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 
ฮิฮิ อ่ะ
เอาเลยเอาเลยวันนี้เอาเลย เฮ้ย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  ให้หัวน้องเลยลูก คอยบายเด้อ
ไหนเบิ่งเบิ่งแม่ดึงให้แม่ดึง
นี่
ใจอีไหลได้ยัง ฮะมึงเนี่ยเอ้ยบิวหอมนะ ให้เอ้ยบิวหอมนะ
อ๋อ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 
ใช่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 
อ๋อ อ๋ออ๋อน้องก็อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเย้
จะอยากไปเลยจะอยากไปใจฮะ
เปิดกิ๊กเลย
ไป
เห็นป่าวิวเอ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ใช่ลูก
อยากไปใส่ไปเที่ยวอุ้ยบิวบ่
ไอ้บิวไปเที่ยวใช้
ไปบ่ ไปบ่
มะนาวโบด
ไปเที่ยวทุ่งนา ไปบ่
เบิ่งลมพัดได้ลูกมันมือเด้อแม่ลมนะ
ทุกนี่มืออ๋อนี่มือนี่มือแล้วไปบ่ ไปนั่งอุ้ยบิวบ่ เฮ้ย
ไปบ่ลูก
เก็บบักทันบ่
ไผสิอื้อเลยแหละ
ฮะ นี่นี่นี่
ทำตื่นมื้อเช้ามานะ
ปกติจักเดือนนะไปจอยเพิ่นขวบ
จักแรกข่อยก็บ่เคยน้องบิวได้สักเดือนของ
สามบ่สี่บ่ เท่ากับจำบ่ได้ก็ลืมเลย
อันนี้เพิ่นเพิ่นขอมตั้งแต่ช่วงช่วงเดือนเกือบสิฮอดสามเดือนนะแต่ว่ายังคานบ่ได้เท่ากัน แต่ก็แบบว่า
เออเออขอมก่อนขอมก่อนแล้วก็มันได้กะสิโกงกล้วยไปเองบัดนี้คานเองพุงพ้นก็บ่ได้คานไปเลย อือ
ยังบ่ได้นั่นแต่นี่มีแต่กองก้นขึ้นนะกะ มันกลุบถอยหลังอะนะ
จะไปลังดิ
กลึบ อืม ที่ถอยหลังอ้าวไปคานถอยหลัง คุณลูกหัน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 หาแม่เอ้ยบิวหันหาไอ้แม่บิวบิววะ
ใช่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  เฮ้ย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 
มึงแน่
ไปพาซักผ้าเว้ยบ่
เอ้ยอ้า
พี่สาวซักผ้าเลยบัดนี้ อือ บ่ ใส่งานเลยพาเลยบ่ บ่
โดย
หนาวสิบางทีมันนอนบ่ยากบ่ไปจอย
อืม บ่ค่อยนั่นนอนหักตื่นเรื่อยนะนอนเรื่อยตื่นเรื่อย
อื
นาวใช่
ม
ใส่เสื้อผ้านานาให้ตลอด
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
แต่เดี๋ยวนี้นอนหมีบเดี๋ยวนี้นะ นอนหมีบหมีบซี่แล้วเมื่อยนะรับเลย
อืม มานั่ง เออ เฮ้ ย ฮ่า อ๋อ
เมื่อยเมื่อยดินสิละกา บางทีเฮาบ่สนใจนี่ก็แกล้งให้ได้
อ่า
ให้อื้อให้เฮามาเอาแล้ว
เห็นไห้ด้วยเห็นไห้อะไรก็เห็นไห้นะ ตัวหนีบด้วยลูก
เบิ่งนะลมแฮงชอบตุ่มได้ลูกละ
วางมือวางมือ ดึงขึ้นในส่งนะดึงขึ้นในส่งลูก ดึงขึ้นส่งจ้ะนะ
เห็นเอื้อยบ่เนี่ยเห็นเอื้อยบ่
ดูบัวน้องแห้งได้ลูก จ้าเอ๋
เออ
ค่ะ
สีชมพูคือกันแท้นี่ มา
ถึงน้องนี่ลูก
ผมเอื้อยคืองามแหละนี่จ้ะ
จ้า จ้า เออเนี่ยเนี่ยน้องตามมึงนะ นี่คือหัวหยองแท้น้องว่ะ ก้มลงก้มลงเนาะ ก้มลง อ่าเฮ้ยล่ะ น้องยาน เฮ้ยน้องว่ะ เฮ้ยว่ะ
ให้ลูก
ไอ้วะ ฮะ
ไปเว้ยบิวบ่อยากไปเว้ยบิวบ่
ชวนน้องดูชวนน้องไปเก็บกระทันชวนน้องไปได้ชวนน้อง ชวนดูน้อง
ท่านบานบ่บิว
ท่านส่ง ถึงน้องได้ลูก นางน้องลูกนางน้องนางน้องไปสิดื้อนางน้อง นางน้องไปจ่อยให้ได้น้องวัฒนาเนาะ คนขี้ดื้อไปจ่อยให้ได้อ้าตบกดน้องนอนบ่
ตบตบ ตบไปตบมาน้องรับได้หาตบฮ่าฮ่า
ฮันเลยเลยหันน่ะหันน่ะอ่า
ฮ่า
เห็นบ่ลูก
ให้ลูก มีแต่อยากนั่นแทนเบิ้ง
แห้งนะว่าผมเจ้านะ
อ่ะหันหันหันหาไอ้บิวดู หาไอ้บิวดู
อ่ะแพงน้องเนี่ยแพงน้องเนี่ย น้องอยู่ดีก็จักไผ่มานอนน้ำเพิ่นบ่ได้ถามเลย มาก็ได้เห็นแต่แม่เพิ่นยืนนั่งถั่วอยู่
มีดอก
ดึงเหยียบมือน้องนี่หรอ
ยันเมียน้องเพิ่มบ่
ลูกหลานอะไรติ
คือว่าสาวนุ่นได้สาวนุ่นเนาะ
แม่นชุลายสาวนนลูกสามอนเพิ่นนั่น แม่น้องนอนได้บิวง่ายแท้นี่ แน
แม่มึงเอื้อยขี้อูได้
่ อ่า
แม่มึงเอื้อยขี้อูได้
น้องมาขี้อูกันเฉยว่ะ
มาแล้ว แม่มึงเอื้อยเอื้อยขี้เด้อเอื้อยบิวขี้เด้อ เด้ออูเจ้าเด้อ
ทันได้นี่
เอื้อยขี้แน่โอ้โห
เจ้าจะทันไอ้บิวได้นี่
เฮ้ย เอื้อยขี้อูได้นี่
อ้าเห็นเลยพายเลยกะ น้องว่าจะเป็นฮะ จ้ะ
ว่ะจ้ะว่ะเอื้อยจ้ะ ให้ลูก
ใช่ อาใจไอ้ช่างตาเด้ เอ้ย ไอ้ช่างตาคนเด้ ไอ้ยิ้มด้วยยิ้มหวานนะเอ้า ไปเฉยนะ มาเริ่มหนีมือ
เบิ่งหนีบมือลูกเบิ่งหนีบมือเด้อเด้อ เบิ่งหนีบมือเด้อลมแห้งชัก
อ่า
ปล่อยระเบิดดาบาน
พอระเบิดออกแล้ว มาพี่ดุ
เฮ้ย
ให้น้องวาสนาหายแล้วฮะ ฮัน
เฮ้ย ฮะ ฮะบ่
หมาดคอใจ
ใช้ไก่วิวอ่ะ
ฮะอือว่ะ
ห้ามเอ้ยมาไปเอ้ยมาพี่จ้ะเดี๋ยวประตูหนีบมือจ้ะ เฮ้ย
โอ้ย เป็นเป็นหัน
เห็ดแห้งไหม
นะ
เห็ดยังบุ่มบึ้มค่ะ
เพื่อนก็ไปบิวตัวน้อยแล้วสักบุ้มบุ้มเห็นบ่ตอนนั้นนะ ถือน้องให้ลูก
ผู้บ่ฮู้แน่ว่าเป็นยังเป็นยังวะนะ
อืม
มาแท้ไปสไตล์เพิ่น
เมื่อเราแพงกระโตนะ
อืมบ่แพงกระโตได้
สักบุ้มบุ้มเวลาติดเวลานั่นกะลองลอง
อืม
ไปว่าวันนี้ไปป้าน้องว่าวันนี้บุกยาบุขึ้นเด้อรถน้องเด้อรถน้องฮักเด้อ
เอามาผีมาชุกมาผีมาป่าแขนน้องขี่เบิ่งนี่ไป
เอาชุกมาด้วยชุกมาให้น้องกี้ชุกมา
ชุกมาผีไหม ชุกมาให้น้องขี่ไป
ดึงมา ค่อยค่อย
เอามาเลย
ค่อยหยุดหยุดแบบนี้ รถด้วยบิวแล้วว่านี่ โอ้
เอามาดีกว่ามอนนะลูก
เอามอนให้น้องด้วย บิวมอนให้น้อง
ลืบ นี่มาห้องเลย ห้องห้องห้องข้างหน้า อึบ ไปด้านนอกนั่นเดี๋ยว
อย่าเป็นหนังมุกเลยดิ
อืม
ออกไปลูกวันนี้ออกไปวันนี้ให้น้องไปลูกให้น้องไปวันนี้เหยียบเออไปเลยไปเลย
เบิ่งเบิ่ง น้องสิถอยดังได้บิวเว้ย
หมดเอื่อยเลยคอยเลิกเลิกคอยให้น้องเด้อ อืม
ตัวเอื้อย
อืมสิละ พอเลยลูกอือเหยียบขนมลูกเหยียบขนม
ได้ขนมเจ้าไหมลูก
คอยสุกน้องเลิกเด้อ
อ้าว
เอาพ่อน้ำในเอ้ยกับพ่อไปน้ำ เห็นอ้าว มักได้เอ้ย
น้องไปเนี่ยถอยหลังอย่างเดียวได้บิวไว้น้อง
แต่ละคนไปบ่คือกันเนาะ คนกับข้ามไปหน้าคนกับข้ามไปหลังก็มี เห็นไหมล่ะ
อ่าซอยดา
ฮันเลยฮันเลยฮันน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าสิหันให้เบิ่ง หันให้น้องซอยดา เออ
ไปบ่วันนี้ไปป้าน้องวัฒนาบ่วันนี้
ผมน้องไปแล้วผม
ไปบ่มีอ้วนถ่ายถือหัวน้องเลยดอก
จะเป่าให้น้องลูกหล่ะเดี๋ยวน้องเป็นหวัดอ่ะหนาวจ้ะ
มันหนาวน้องหนาวน้องหนาว มอดมอดกำแพงมอด
เป่าแล้วเป่าผมจ้ะเป่าจะผมยอดให้ผมเจ้าแห้งเออนั่นแหละ บอกมันปั่นผมเจ้าค่ะ
ปั่นกับผมนะฮะลูกมันเกี่ยวกับผมด้วยค่ะ
เย็นบ่ เย็นบ่
เพราะแล้วมันหนาวอยู่
จนยามห่อนพูดมึงล่ะยามห่อนพูดจังเปิด
มันเหือออกก่อนยังเป่าใช่เหือบ่ออก เอาไว้ลูกละไว้ป้าจอยไว้ไว้ลูกละไว้ไว้สิดื้อ มานะหันหันหันมันหักของป้าจอยละเอาไว้กำแพงไหม
โอ้ยไป น้องไป
นี่น้องเดียวเนี่ย
น้อง
น้องเดียวยังก็
น้องเดียว เอ้ยเย็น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  โอ้ยเย็นได้เย็นได้ คนตาทางแท่งตาประจอยเห็นไหมน้ำตาไหลอยู่ <laughs> หูน้องมาเลยหูน้องไป
มอดจ้าลูกละมอดจ้ากำแพงไหมป้าป้าหนีป้าไม่ไปป้าอย่ายืมน้องวาสนาเด้อ
อยู่บ่อยู่น้องบ่
เอาไว้ไปด้วย
เออ
อืม เอาไว้ละไว้ไว้ไปเด้อเออไม่ป้ากันเด้อ
ได้ยังไหม
โจน้อยเด้ ไปเด้อไปเด้อไปป้าเด้อ มีน้องเดียวบางอย่างคือเดือดตาเดือดเบิ่ง ไปนะ
ได้ลูก
เดี๋ยวตู้เย็นบ่อยากขายตู้เย็นจ้างนี่
ได้ลูก ขายตู้เย็นนะลูก
อ้าวมึงนี่ดมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่านเด้ เนี่ยนะ
อุ้ยมึงไงกว่ามีแต่ผมนะ แม่ <laughs> ป้าจอยเอาว่าอย่าอย่าให้ลูกบิดเอามากิ้งผมเวลาผมร่นสินะ
มันจับบ่
เกาะคักเออมึงไงมึงไงมันเกาะนะ
ได้ยังนะ
เปิดลมเบาไว้เบาไว้
ไปแล้วไปนี่ไปไปป้าน้องวาสนาเด้อป้าจอยเด้อสบายดีเด้อป้าไม่ควรถ่ายอยู่สบายดีเด้อวาสนาเด้อ
โดยสบายดี ทูจ้าก่อนลูกหลานทูจ้างามๆเด้อค่ะ
จ้า
ทูจ้า
ไปอ้วนสิหายแล้วมาสู่แต่เฮิงเด้อเอาแม่เกิดทุกหลานมาของเจ้านั่นเอานั่นเอาของป้าจอยไปเลย อุ้ย
น้องวาสนาลูกน้องวาสนา
คนขโมยได้ค่ะ โจรโจรน้อยขโมย
เอาไปเอาไปมันลงอยู่ลูก
ไปไปเจ้าน้าเมียไปไปหน้าอย่าทันเบิ่งแม่ได้หนิมาลูกหลานมาเดี๋ยวแม่จะเอาได้ค่ะมาลูกมา
เอามาจังเอาไปเอาแต่เดี๋ยวมันตายเลย
มามาจะเอาปะ
แล้วจะถามไพ่ให้ไหม
ให้มีวันไป ให้ไปเจอสากไฟกันลูกมาลูกมา
เสียแบตก่อนเนาะเดี๋ยวยาแบตเปิดเนาะ
มาหลานมา นี่ค่ะมันถึกผมเนี่ยมาลูกหลานมาคนหูแม่ มาหลานไปเคนเก่งคนเก่ง
โอ
เออให้ไป้จอย
ยโดยขอบใจแล้วลูกเด้อ
เอ อขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวป้าจอยเสียแบตให้ก่อนเด้อ
โอเค เออเออเออเอาลูกกลับมา อืมใช่แบบนี้โอ้ย
อืมเดี๋ยวบิวสิไปป้าแล้ว
บ่เห็นนะ
เรียกผู้กิน
บ่เห็น
เห็นพุ่น
บ่เห็น
อืม
บ่เห็น
ไม่เฮ็ดแบบไร นั่งถ่ายอยู่หันไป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  ไปลูก
ถ่ายอยู่นี่เด้ นั่งถ่ายอยู่นี่เด้ดิเจ้าอย่าไปบายเด้อลูกโก๊กกันนั่นน่ะเด้อ
ไปสัน ไปไปเลยเด้อ เออจะหายซะ
มานี่มานี่มานี่แม่จะบอกเลย
อ่ะสบายดีปะลุงกันสบายดีปะลุงเด้ออ้าว ไม่ใช่ไม่ไปน้ำ
ไปนั่งถ่ายไปนั่งถ่าย โอ้ตาย
โอ้เนี่ยมาอ้วนนั่งไปเด้อเดี๋ยวมาอ้วนนั่งไปเด้อไปนั่งช้าแม่สินั่งไปนี่
สวัสดีปะลุงนี่ เลยไปวันนี้ไปใส่ต่อ
นั่งถ่ายก็
บอส
ถ่ายอยู่รถบ่บัดนี้
ไปไปนั่งนั่งนี่อ้วนดูนั่งเบิ่งดูค่ะ นั่งขาไป แล้ว <laughs> โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อเนาะมาเพื่อนในอ้วน มาดิดน้ำมัดนาในอ้วนเพิ่นมันสิพากันไปข้างนอก จักบ่จัก เลย ไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ